สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับผมนะครับ SC ป๊อก จาก อีซูซุ โอเค นะครับ วันนี้ผมอยู่กับเจ้า New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ ใหม่นะครับ เรามาชมกันนะครับวันนี้ว่ามีจุดเปลี่ยนอะไรบ้าง มารับชมกันเลยครับ
รุ่นท็อปขับเคลื่อนสี่ล้อใหม่สีส้มคันนี้ ปรับโฉมใหม่รอบคัน เรียกได้ว่าแข็งแกร่งขึ้นเท่ขึ้นด้วยดีไซน์ใหม่ กระจังหน้า ไฟหน้าและกันชนพร้อมไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี โดยเฉพาะแอร์กระเทนช่วยลดการต้านอากาศช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มาด้วยล้ออลลอยขนาดขอบ สิบแปด นิ้ว ดูดุขึ้นไปอีก ฝากระโปรงหน้า ฝากระโปรงท้ายมีการเพิ่มเส้นสายให้ดูดุยิ่งขึ้นไปอีก รวมทั้งไฟท้ายมีการปรับเปลี่ยนใหม่ดูล้ำมากๆ ภายในห้องโดยสาร เน้นความหรูหรา มีมิติ ใช้สีทูโทน ใช้วัสดุสีน้ำตาลตัดกับสีดำ เรียกว่ามิบุระดีไซน์ หน้าปัดแบบดิจิตอล เอ็ม ไอ ดี ขนาด เจ็ด นิ้ว แสดงผลหน้าจอได้เยอะยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังซิงค์การแสดงผลของหน้าจอขนาด เก้า นิ้ว ที่คอนโซลกลางพร้อมเชื่อมต่อกับ Android และ Apple CarPlay แบบไร้สาย และครั้งนี้ยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ซี ทั้งด้านหน้าและด้านหลัง New Isuzu V-Cross โฟร์ บาย โฟร์ จัดเต็มครบสุดๆ ไม่ว่าจะเป็น Terrain Command E-Diff Lock และใหม่รับ Terrain Mode รวมถึงองศาการปีนป่ายลาดเอียง และทิศทางการเลี้ยวของล้ออีกด้วย คราวนี้ไม่ว่าจะเจอเส้นทางที่โหด หรือลุยแค่ไหน ก็สามารถปลดล็อกความมั่นใจได้เต็มที่ครับ
อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์ไปได้เลยนะครับ หรืออยากให้เรารีวิวรถรุ่นไหนนะครับ และท่านใดนะครับที่มีความประสงค์นะครับ จะเข้ามาทดลองขับนะครับ หรือลงทะเบียนทดลองขับของเรานะครับ สามารถเข้ามาได้ที่บริษัทนครนายกอีซูซุเซลล์ของเรานี้นะครับ และช่องทางทางการติดต่อนะครับ ฝากไว้เลยนะครับกับสามารถ add ไลน์มาที่ อีซูซุโอเคของเราได้นะครับ หรือสามารถโทรเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ สาม เจ็ด สาม สี่ เก้า หก เจ็ด ห้า ได้นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ ผม SC ป๊อกขอลาไปก่อนนะครับ